สมัยก่อนแผ่นละ100วันนี้ถ้าน้องจะมาซื้อแผ่นนี้น้องต้องจ่ายพี่ประมาณ 15,000 เทปมันคงคุณภาพยาก forward rewind บ่อยๆมันก็หย่อนยานได้เร็ว CD หมดอายุได้แผ่นเสียงเฮ้ย 5-60 ปียังไม่เจ๊งเลย พี่เลิกอินไอซีดีที่มันไม่มีลมหายใจและไม่มีปลายเสียงให้เราได้ยินมานานแล้วมันตายไปแล้วรอบไงมันกลับมาใหม่แถมกระทืบซีดีตายหาอีกอะ คนเข้าดิสโก้เทคเนี่ยผู้ใหญ่เขาจะเข้าเที่ยงคืนไอเราเป็นเด็กวัยรุ่นเอาแม่งให้คุ้มเข้าแม่ง3 ทุ่มเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์พกได้อย่างเดียวคือที่รองแก้วกับปากกาจดชื่อเพลงให้หน่อย เชื่อไหมทุกค่ายมาทดลองกับพี่หมดแกรมมี่โซนี่วอร์เนอร์บาราคูดัสกับไมโครล็อกเล็กๆศิลปินใหม่ชื่อสแตมอภิวัตสมัยนั้นเป็นอัลบั้มแรกเขานั่นแหละแผ่นเบเกอรี่หมอนี่พี่หมดบอยโกศิพงศ์กรุ๊ปไรเดอร์พอสทุกชุดโจอมรินเฟรชเชนโดโมเดิร์นด็อกเนี่ยแจ้งเกิดร้านพี่สง่าผ่าเผยเลยประวัติศาสตร์ธุรกิจเพลงไทยทุกวันนี้มันเริ่มต้นที่พี่กล้าพูด มันทุกอย่างมันมาจากความทรงจำหมดนะเพลงเนี่ย ตอนเด็กได้ยินอะไร ก็ประมาณปี 30 ซีดีเริ่มมาบูมในเมืองไทยแพงชิบหาย400ปีนั้นทองแค่บาทละ 3,000 มั้งซีดีไทย400ซีดีนอก 1,000 กว่าบาทซีดีนอก2แผ่นแม่งได้ทองเกือบบาทนึงแล้ว แพงชิบหายมึงซื้อได้ไง
แล้วพี่ซื้อไหม
ซื้อ เกิดมาได้ฟังแผ่นเสียงโตมาเป็นวัยรุ่นฟังซีดี พอโตมาเป็นคนแก่ ผมมานั่งฟังไอ้หาซีดีมันไม่มีปลายเสียง มันตัน มัน0กับ1มันเป็นระเบียบเมื่อก่อนชอบเพราะมันสะดวกโก้แต่แผ่นเสียงนั้นไม่มีปลายเสียงมันมีลมหายใจ ทุกครั้งที่เราเปิดเพลงนั้นนักร้อง สูบลมหายใจเราจะได้ยิน ปกมันใหญ่ เนี่ยมันเห็นรูปคนเทปมันแค่เนี้ย ซีดีก็เท่านี้ แผ่นเสียงก็เสียงเหมือนฟังดนตรีสด แน่นอนนะครับเพราะสตรีมมิ่งนี่คุณไม่ดูคุณไม่อ่านเลยในปกอยู่แล้ว แต่เนี่ยพอหยิบเพลงฟังเฮ้ยเพลงนี้เพราะใครแต่งว่ามันมีการเปิดอ้าดู มันก็จะต้องมีเครดิต มีเนื้อเพลงให้เราร้องตามได้ แต่อันนี้อาจจะไม่มี แต่เนี่ยดูแค่รูปเนี่ยกับเทปเนี่ยจากเนี้ยมันก็ต่างกันแล้ว พออยู่สักม.5 มั้ง เริ่มเอาเทปมาขาย มีตังลงทุนเหรอไม่มีเด็ก17ไม่มี เราลงทุนด้วยบัตรนักเรียน ก็บัตรนักเรียนไปตึง ขอแคตตาล็อกเข้ามาแคตตาล็อกเทปจะมาเป็นปึกปึกละ100 ปก ไปเอาจากป้าเลร้านโดเรมีที่สยามสแควร์แคตตาล็อกมาให้เพื่อนดู ชอบมันไหนก็เอาตังมา25 บาท เราก็ไปส่งเขา20 บาท22 บาท ได้กำไรม้วน3 บาท5 บาททำงี้10 ครั้งมันก็ได้ฟรีม้วนนึงแล้วนั่นแหละคือเริ่มหามีรายได้จากการขายเทปเพื่อจะไปเข้าดิสโกเทคต่อ สมัยก่อนยังไม่ได้บังคับว่าอายุเท่าไหร่ห้ามเข้า โจทย์เข้าดิสโกเทคได้อย่างเดียว เชิ้ต สแลกคัตชูคุณเข้าได้แล้ว ยีนเสื้อยืดเขาไม่เข้าสมัยนั้นคนเข้าดิสโกเทคเนี่ยผู้ใหญ่เขาจะเข้าเที่ยงคืนไอเราเป็นเด็กวัยรุ่นเอาแม่งให้คุ้มเข้าแม่ง3 ทุ่มยังไม่เปิดฟอเขาก็เปิดเพลงเพลงก็เพราะนี่เพลงช้าพี่ครับเพลงอะไรครับเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์ พกได้อย่างเดียวคือที่รองแก้วกับปากกาฮอสโง่ๆฝาจุกอ่ะจดชื่อเพลงให้หน่อย ทำอย่างนี้บ่อยๆมันก็จนสะสมมาอยู่ในหัว ไม่เคยคิด ว่าจะมาอยู่อาชีพนี้ พี่วิทย์บางกอกไฮไฟมีร้านเครื่องเสียงชื่อบางกอกไฮไฟแล้วก็มีร้านแผ่นสีห้องแผ่นเสียงชื่อมินิเทียเป็นเพื่อนบ้านเป็นรุ่นพี่มหาลัยด้วยชวนพี่ไปลองดูอุ้ยแผ่นเสียงนี้ทุกใบเรารู้จักหมดเลยเหมือนมาเจอเพื่อนเก่า ได้ทำแล้วเหมือนเป็นคนขายที่เก่งเพราะเรารู้จักเพลงไงพอรู้จักเพลงมันคุยกับคนได้ สบายเลยถ้าคนซื้อมันเก่งกว่าเราเรายังไม่ทันเขาโชคดีวันนั้นมันเป็นแผ่นเสียงเก่ามันยังสโคปใกล้ตัวพี่คือ70 80 90ไปสักพักพี่วิทย์เริ่มเบื่อขายกิจการให้เราแบบผ่อนยาวๆปี51เริ่มเป็นธุรกิจของตัวเองไม่ฮะ ตรงข้ามลุมพินี มาอยู่นี่ปี59เราก็ทำงานใช้หนี้ขายของใช้หนี้ ขายไปซื้อเข้าขายไปซื้อเข้า ไอ้ที่ซื้อมาวางในชอบทุกอย่างเลยนะเนี่ยไอ้นี่ก็ชอบไอ้นี่ก็ชอบมันชอบหมดมันก็อดซื้อไม่ได้ก็เป็นที่มามีตังค์ไหนซื้อมาให้หมด คนมาซื้อแผงเราทำหน้าที่ให้เขาชอบเหมือนที่เราชอบมันจะง่าย ถ้าตามหาสิ่งที่เขาชอบจะเหนื่อยไม่สิ้นสุด ก็หาตังค์ใช้หนี้15 เดือนกินให้ได้วันละ300 บาท500 บาทกับลูกอีก3 คนก็ผ่านมาได้ กล้าพูดมาเริ่มต้นที่พี่ประวัติศาสตร์ธุรกิจเพลงไทยทุกวันนี้มันเริ่มต้นที่พี่พี่คิดว่าช่วงเปลี่ยนถ่ายมาขึ้นตรงพี่ หลังปีน้ำท่วมนี่ค่ายเพลงเริ่มกลับมาผลิตแผ่นเสียงค่ายเพลงไทยเชื่อไหมทุกค่ายมาทดลองกับพี่หมด พี่เอ่ยชื่อได้หมดแกรมมี่โซนี่วอร์เนอร์กับเพลงฝรั่งที่เราได้เปรียบอยู่แล้วกับเป็นฐานระดับหนึ่งอยู่แล้วที่เราขายเพลงฝรั่งมาก่อนแกรมมี่มา อัลบั้มบาราคูดัส กับไมโครล็อกเล็กๆโซนี่นี่เริ่มมาทดลองกับเราศิลปินใหม่ชื่อสแตมอภิวัตสมัยนั้นเป็นอัลบั้มแรกเขา ซึ่งตอนหลังมาเป็นเบอร์ใหญ่หมดคือโซนี่เนี่ยถือครองลิขสิทธิ์อยู่ช่วงหนึ่งของเบเกอรี่ทั้งหมด นั่นแหละแผ่นเบเกอรี่มาออกที่พี่หมด บอยโกศิพงศ์ กรุ๊ปไรเดอร์ พอสทุกชุด โจอมรินครเชนโด โมเดิร์นด็อกนี่แจ้งเกิดร้านพี่สง่าผ่าเผยเลย4อัลบั้ม นำพาให้เซเลบไฮโซดาราศิลปินต้องมาซื้อแผ่นเสียงกับพี่ จนกลายมาเป็นเพื่อนกัน มันตายไปแล้วรอบไงมันกลับมาใหม่ มันกลับมาใหม่แถมกระทืบซีดีตายห่าอีกนะ
แล้วถ้ามันตายอีกรอบหนึ่งพี่จะยังอยู่กับมันอยู่ไหม
อยู่แน่นอนฮะเพราะสิ่งที่ชอบที่สุดเนี่ยความใหญ่ไงซีดีเรามองอะไรไม่ออกแล้ว ไอ้ปกแผ่นเสียงมันใหญ่ แล้วพี่ก็พอใจกับเสียงกว้างๆร่องกว้างๆมีปลายเสียงไม่ได้ยินลมหายใจพี่เลิกอินกับไอ้ซีดีที่มันไม่มีลมหายใจและไม่มีปลายเสียงให้เราได้ยินมานานแล้ว มันคืออาชีพที่ต้องเลี้ยงชีพ คืออะไรทุกวันนี้ต้องหัดฟังเพลงใหม่หมด ดูจากอะไรพ่อค้าสมัยใหม่เนี่ยอายุมันน้อยเฮ้ยปกไม่เคยเห็นเลยเว้ยเฮ้ยเพลงมันเฟี้ยวก็สั่งมาขายบ้าง ครั้งนึงมาหัดฟังแบ็คพิงมันชอบเพราะอะไรวะ ลูกมันชอบเด็กทั้งประเทศมันชอบยังไงเราต้องหัดฟังเพราะมันเป็นสินค้า ต้องเรียนรู้ไปด้วยกับลูกค้า ใครมันไม่มีรู้เรื่องในทุกอย่างหรอกไม่มีทางโม้ถ้าใครบอกรู้ทุกอย่างแม่งโม้อย่าไปเชื่อมัน แต่สิ่งที่พี่ผ่านมาแล้วพี่เล่าได้การเข้าถึงเพลงเนี่ยนะฮะในบางอารมณ์ เครียด ก็ได้ถือเป็นพักผ่อน เศร้า ก็ถือไอ้นั่นมาปลอบใจเรา เหนื่อยเครียดก็เหมือนทำให้เรารีแลกซ์ มนุษย์ จะฟังแบบไหนคนจะฟัง MP3 คาสเซ็ต Spotify มันก็แล้วแต่นั่นยังไงก็มนุษย์ต้องเสพเพลง